สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทาง YouTube Channel ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ ผมเหมาเป๋าตุงนะครับ ที่นี่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถยนต์ที่จะมาแนะนำนะครับ ไม่ใช่เจ้าตลาดแต่ว่าน่าใช้มากๆนะครับถ้านึกถึงรถยนต์ ECO CAR นะครับ หลายๆท่านก็จะนึกไปถึง เจ้าตลาดบ้างแหละนะครับ หรือว่าในส่วนของหลายๆค่ายนะครับแต่สำหรับวันนี้แล้วผมจะมานำเสนอแล้วมาพาท่านผู้ชมชมนะครับ เป็นรถที่ไม่ใช่ค่ายตลาดแต่น่าใช้ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นรถ ECO CAR ที่ แรงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยก็คือส่วนมาก ECO CAR เขาจะเป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย นะครับ แต่ตัวนี้มัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ก็คือเจ้า SUZUKI CIAZ นะครับ ตัวนี้เป็น SUZUKI CIAZ อ่า หนึ่งจุดสอง จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ คันนี้สีเทาแต่ว่าออกเทาดำๆหน่อยนะครับ นี่ อย่างที่บอกไปไม่ใช่เจ้าตลาดนะครับ แต่ว่าดูการดีไซน์รูปแบบนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าใช้เลยล่ะ หลายหลายท่านหลายๆในประเทศไทยนะครับ หรือว่าในประเทศไทยเนี่ย เขาจะมองว่าตัวนี้เป็น subcompact หรือว่าเป็น car เป็นในส่วนของ B segment ก็คือเป็นรถยนต์ขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าในส่วนของต่างประเทศตัวนี้เนี่ยเขาจะมองเป็นถึงขนาดกลางเลยล่ะ เพราะว่าหนึ่งในการออกแบบตัวตัวรถนะครับ แล้วก็ภายในตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดสอง จี แอล นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีออกจากเทาๆดำนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมชมด้านหน้ากันก่อนเลยนะฮะ ด้านหน้านะครับเป็นกระจังหน้านี่ครับ เป็นแบบ ขีดแนวนอนนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Suzuki ชัดเจนเลยนะครับ ข้างหน้านะครับ เป็นตัว Z นะฮะ เป็นสีโครเมียมนะครับ นี่ นี่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนที่มีชุดแต่งนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นลิ้นออกมา แต่มันไม่ใช่สเกิร์ตนะครับ ตัวนี้ที่เขาดีไซน์ออกมาเพื่อให้มันดู สวยงามนะครับ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว จี แอล นะครับ จะเป็น ล้อกระทะที่มีฝาครอบมานะครับ สวยงามนะครับ ผมบอกว่ามองว่าเป็นฝาครอบที่สวยงามนะ ดูแบบมันเข้ากับตัวรถนะ มันดูทำให้รถมี ความ หรูความ luxury มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับ ด้านหน้าเสร็จเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องเลย ก่อนที่เราจะไปชม ด้านอื่นนะเหล็กฝาค้ำกระโปรงเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับนี่ ส่วนห้องเครื่องคันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ใต้ฝากระโปรงนี่นะครับ นี่น็อตทุกตัวน็อตทุกจุดนะครับ เดิมๆนะครับ เป็น ECO CAR ก็จริงนะครับ แต่ว่ามี เอ บี เอส มาให้นะครับ เพิ่ม ความมั่นใจหรือว่าเพิ่มความปลอดภัยในการเบรกในการขับขี่ของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด อ่าได้รถใหม่นะครับ เดิมนะครับแต่คันนี้ไมล์ก็ค่อนข้างที่จะน้อยด้วยนะครับแถมราคาในปัจจุบันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ด้วยน่าใช้มากๆนะครับสำหรับท่านที่กำลังนะครับหารถที่เป็น ECO CAR เพื่อที่จะ มาใช้ใน สภาวะที่น้ำมัน ราคาค่อนข้างที่จะสูงในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็หาคันที่แบบ ผ่อนสบายๆด้วยนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยล่ะนะครับหาห้องเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตคานหน้าฝากระโปรงนะครับหรือว่าสีเดิมๆต่างๆในห้องเครื่องเนี่ยก็ยังเป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลยไม่มีการแกะไม่มีการ ทำสีไม่มีการอะไรใหม่ทั้งสิ้นนะก็คือเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นกันความร้อนนะครับซิลิโคนขอบฝากระโปรงนะครับตัวนี้ยังมีเดิมๆอยู่นะนี่หยิกเข้าไปก็จะเป็นรอยเล็บนะฮะตัวนี้ นี่ฝั่งนี้นะครับส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างฝา กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดมาตรงแก้มรถนะครับแล้วก็จะมีเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ตัวนี้มาให้นะครับนี่ฝากระโปรงนะดู นี่ครับ ดูอ่าน็อตนะครับ น็อตที่ฝากระฝาประตูนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นเพจรถยนต์นะติดที่ข้างประตูนะครับอันนี้ยังแบบเนียนกริบใหม่มากนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ดูเม็ดอาร์ค จุดต่างๆในขอบประตูนะครับ ถ้าเกิดว่ารถคว่ำรถพลิกมานะครับตัวนี้เม็ดอาร์คมันจะไม่มีนะมันจะเป็นเรียบๆนะครับแต่ตัวนี้มีครบนะฮะยังเนียนยังคมอยู่เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังนะครับ นี่ นี่ครับ ประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังเดิมทุกจุดนะครับตัวนี้บอกได้เลยว่าคันนี้นะครับถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมนะครับที่ชม คลิปนี้แล้วสามารถติดต่อเข้ามาได้ บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับเป็นรถที่สวยงามเดิมทางด้านหลังนะครับนี่เขามีดู ความ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ด้านหลังเนี่ยเป็นห้องเก็บของเป็นห้องเก็บสัมภาระนี่จะกว้างแล้วก็ใหญ่มากนะครับใหญ่มากๆนะครับกว้างมากๆนะครับ นี่ ยัดเข้าไปได้เป็นคนเลยล่ะนะครับตัวนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับจะไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับเพราะว่า เขาจะให้ชุดปะยางแล้วก็เครื่องเติมลมอัตโนมัติมาให้นะครับในส่วนของตัวของ SUZUKI CIAZ ตัวนี้นะครับตัว หนึ่งจุดสอง ห้า จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับอย่างที่บอกไปเขาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับเราก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ด้านข้างด้านนี้นะครับก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยมีคิ้วกันศาสตร์มาให้นะครับอย่าเป็นยางนะครับนี่สวยงามนะครับเห็นไหมครับ นะครับเป็นล้อครอบกระทะนะครับ ขอบสิบห้านะครับนี่ครับ ตัวนี้ ยางดำสวยนะครับตัวนี้ ครับ นี่ครับ คันนี้ ด้านในนะครับ ส่วนเบาะข้างหลังนะครับ ผมว่าในการแบบอย่างที่บอกไปว่าในประเทศไทยเนี่ยเขาจะเป็นรถยนต์นั่งขนาดเล็กเป็นรถซีดานขนาดเล็ก แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมองเป็น รถขนาดกลางนะครับ ด้านในเนี่ย วัสดุหรือว่า part ที่ใช้ในส่วนต่างๆของรถผมว่ามันมันดูแบบ ดูคัดเกรดนะครับ ดูแบบดีมีคุณภาพนะครับ ดูเนียนดูสวยตาหนาตานะครับ นี่อย่างที่บอกไปนี่ครับ ภายในเบาะ ข้างหลังนะครับ แน่นนะครับนิ่มเป็นเบาะผ้าสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในนะครับ แล้วก็อย่างที่อีกอย่างหนึ่งเราให้ชมก็คือ รถทุกคันที่รีวิวที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ต้อง มีเม็ดอาร์คนะครับ เนียนๆทุกจุดนะครับ นี่ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมด้านในนะครับ ไปดูเลขไมล์ดู คอนโซลหน้ากันนะครับ ว่ารถคันนี้ไมล์เท่าไหร่นะครับ ครับ ส่วนด้านในนะครับ เข้ามาข้างในนะครับ ข้างในอ่ะข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะครับนี่ แบ็กคู่หน้านะครับทางโน้นนะครับคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเทาๆเงาตรงนี้นะครับ สวยงามมากนะครับนี่ครับลงไปขอบประตูเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ กระจกทั้งนี้ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ นี่ปรับได้สองทิศทางนะครับ ขึ้นลงนะครับนี่ครับ พวงมาลัย เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบเก้า กิโลเท่านั้นเองรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ถือว่าไมล์ก็ค่อนข้างที่จะน้อยเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่า ผมคิดว่าการดีไซน์นะการและการ ทำมา part ต่างๆเนี่ยของ SUZUKI CIAZ เนี่ยหรือว่ารถยนต์ของค่าย Suzuki เนี่ยนะครับในส่วนของอไม่ว่าจะเป็นของ Swift เองหรือว่าเป็น Ciaz เอง ผมว่า พัสดุที่ใช้หรือว่าการอออกแบบดีไซน์ ผมว่ามันดู ดูมีคลาสนะครับดูแบบดูทำให้รถมันดูมีคลาสดูเป็น luxury มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโครเมียมตัดมานะครับ มันดู ถึงจะเป็นรถในส่วนของเครื่องยนต์พันสองหรือเขาเรียกกันว่า ECO CAR เนี่ยแต่ผมว่าในส่วนของ ซูซูกิเนี่ยเขาจะไม่ได้ หวงหรือว่าไม่ได้แบบทำให้ราคาถูกอย่างเดียว แต่มันดูน่าใช้แล้วก็ดูดูแพงด้วยนะครับ อย่างเช่นมาดูตรงเกียร์รถนะครับนี่ครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดูตรงเกียร์รถนี่ครับ มันจะมีหุ้มหนังตรงนี้มาให้นะครับ แล้วก็มีส่วนนี้ดีไซน์สวยงามมากนะครับ ตรงเบรกมือตรงอะไรเนี่ยครับเบาะด้านหน้านะครับ ดีไซน์ก็คือผมว่ามันดูดีไซน์ที่แตกต่างจากในส่วนแตกต่างนะครับ การดีไซน์ของ SUZUKI CIAZ เนี่ย หรือว่า part ที่มันใช้เนี่ยมันดูแตกต่างจาก ECO CAR ได้หลายค่ายนะครับที่ เขาก็ทำมาคุณภาพเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าในส่วนของราคาที่มันถูกมันก็อาจจะยังแบบบางท่านก็มองว่าคันนี้มันเป็นแบบนี้มันแต่ในส่วนของ SUZUKI CIAZ เนี่ยหรือค่าย SUZUKI เนี่ยผมว่าเขาให้มา ค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะในส่วนของ part ต่างๆในการออกแบบในการดีไซน์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกโทนสีนะครับตัวนี้สำหรับเจ้า SUZUKI CIAZ ตัวนี้นะครับตอนนี้ราคาตอนนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้า หนึ่งจุดสองห้า Ciaz หนึ่งจุดสองห้า ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นตัว จี แอล นะครับก็คือเขาจะมี จี เอ จี แอล แล้วก็ จี แอล เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกลางนะครับตัวนี้เป็นของ ตัว มีตัวกลางก็คือรองท็อปนั่นเองนะครับสำหรับ SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสองห้า คันนี้นะครับสนนราคาหนึ่ง อ่า สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสนใจติดต่อเข้ามาที่นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สอง สอง สาม ห้า เก้า นะครับผมเหมาเป๋าตุงรอรับสายหรือว่าไม่สะดวกโทร add ไลน์เบอร์นี้ขึ้นมาเลยนะครับก็สามารถส่งไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดทิ้งไลน์ไว้ได้หรือว่าไลน์มาทิ้งเบอร์โทรไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมเหมาเป๋าตุงขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ